กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือมาบ้านอำมาราจ้า มาหยังหวัดตีมาเล่นมาหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเคยจ้าซุมแซวแมวเป่าอะไรยังไงสักเล็กหน่อยเนาะฮะก็มากับแม่นางสองคนจ้า
สวัสดีจ้า
อืมมาจ้า
ที่มาเล่นบ้านสาวันเด้อ
มาเล่นบ้านสาวันพี่น้องเอ้ย
ทองสาวัน
บ้านพจมานเราจะบ้านน้อยสายทองเนาะมากระโคดเพิ่นก็เริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังย่างลงมาอันนี้เนาะมากระโคดเพิ่นเริ่มบางแล้วจ้าขายดิบขายดีแฮงเออ
เหยียดขามา
เหยียดให้แน่
เอามาไกลอ้าวพี่น้องเด้อจ้านะจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ซุ่มแซวแมวเป่าเส้นเก้าเส้นเคยพี่น้องหาอยู่หากินตามคอนเซปต์ทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่สุผู้สุคนเด้อจ้า
บ้านใด
บ้านเพิ่นจะได้มากินอยู่พี่นะนานๆเทื่อนี่มาผัดเอาไปตกมาเนี่ยกว่า
เป็นการนั่งซุ่ม
ป่าใช่ใช่ป่านี่
แล้วบ้านใดก็
จ้าขึ้นจ้า
เก็บเอาไปต้องกุ้งนั่นมา
นี่ไปตกกุ้งนี่มันก็ตั้มนี่นะ
เอามาให้อีหยัง
มันใช่ป่าใช่พัก
จ้าบ่ได้มีในห้องนะเฮ้ย
เพราะว่า
ติ่ง
โอ้มันเด้ไปต้องกุ้งไงมันจะไปไหน
จะ
บอกเดี๋ยวว่าเธอ
เอามาที่นี้
เออ เปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกระโดดร้อยสองให้บ่ได้
เอาย่ำลงแล้วก็เอาใส่มาได้บ่
เอามันเสมอกันเนาะ
ยำก็ตักใส่ถ้วยไปถ้วยมันนี่นะเออเอาลง
อืม
แม่นเนาะจ้าตักใส่จานอัน
จ้า
ปลาขึ้น
กำลังจัดแจงพี่น้องเอ้ย
ก็แซ่บมาแซ่บดอกชู
เออ
เอาอ่ะ
มีว่าจะถูกหวยแล้ว
เออตัวนี้เอาไปข้างล่าง
เออเออแน่
ขอถ่ายกล้องหน้ามือ
เสมอว่ะ
ใช่แล้ว
ก็บ่ต้องต่อไป
พี่น้อง
เด้อก้มแล้วกันแล้วไงต้นออกได้เลย
เอามาต้มซ่อมบอยกูกิน
เออเราเอามาให้คนป่วยพะบาน
โบ้งมาเอาลังนี้บ่เฮ้ย
ขออนุญาตคนป่วยกินงามๆอยู่เบิ้งแกกลางมันให้คนป่วยกิน
คนป่วย
จ้าเห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่บ่
แก่ก็เด้ออ่อนเด้อเด้อเด้อมันอ่อน
มึงสิกินกลางมันบ่เอา
ปิดกล่องล้างกันบ่เห็นเลย
โตอยู่แบบนี้แกกินก้างมันสิออกบ่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
อยากซีมสุดละก่อน มันผ่านออย่ออยู่บ่นี่นะ
อันใด
เลยทาน
บอกว่ากินแต่ตายก่อน
อาญาเหรอถ้ามาอีกก็ได้ค่ะบอกแล้วนะ
นางสูงได้ก่อนคนงาม
จ้า
มานั่งตำ
พี่เด้อจานคนไทยพ่อบอจานอันนี้
เอาบวงมาเฮ้ยบริกินสิสอบสิแซมเด้อบวงโลด
โบ้งเลย
ลอยมากินน้ำเดียว
มันไหนทีละขวด
เด็ดผักหอมใส่ในเบลนะเบลเพราะว่า
บริไฟตามขโมยเลยนะเฮ้ยเออคนละสั้นกับกูละ
เจ้าจะมาเทียบมันจะมี
เสียงหัว เรามีแห้งแล้วเด้อทุกคนเด้อเราหัวได้แล้ว
เข้าแล้ว
เดี๋ยวว่าจะหัวได้ป้อยก็ได้
ญาติเด้อจ้า
ปล่อยแห้งเก่งบ่เว้ย
ปล่อยแห้งเก่งบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่ได้มีกาละเทศะอืม
ปล่อยแห้งเก่ง
เพราะฉะนั้นต้องปล่อยให้มีกาลเทศะ
เป็นอะไรกินแล้วเป็นอะไร
ปล่อยเป็นหม่องๆบ่
อันไหนเฮ้ย
ยำยำ
ด่าด่าแบบสุภาพ
แซ่บอยู่
นิ่มนวล
เท่ากับ
แซ่
มาไม่ลอยกินแล้ว
มาได้หันหน้า
มาป่าได้
กินป่า
หมักแตงโมจนโหดซักคนว่าซื้อไปซะอีน้อยไปบ้านอำมาลาไปก่อน
คุณผู้ชมมันมา
โยนแล้วไปควักมือไวๆเขาควักบอกว่าไปบ้านอำมาลานั่งเรื่องเข่า
พา
อยู่ในบ้านตรงตังตู
ไปเบิ่งลายมือ
ฟ้าบดินน้ำมันเลยจางเด้อมื้อน่ะก็ไป
ผักขนาดเดียวนี่จบเออเพชร
เข้ม
เบิ่งลายมือ
ไหนเข้ม
แต่เออ
คอยบ่ได้ให้เจ้ากินลายก็เฮ็ดหน่อยๆป่า
มาเจงจะมามาเกี่ยวจะมาเพชรแต่แท้
พอดีเช้าจนค่ำเช้าบ่า
ตอนนี้เห็นยังไงค่ะ
อะไรไม่
มามาอ่ะ
อะไรไม่นั่งเนี่ยกินปลากับอันยำบ่
โอ้น้ำมัน
เรากินเลย
ขับปุ่นเด้เนาะเฮ้ย
เดี๋ยวอย่าตักใส่ลายเด้อขอยเฮ็ดป่าหน่อย
เดี๋ยวนะ
ที่มันได้ถ่ายมันกินแล้วนี่
เหี่ยง
เจ็ดพัน
มันตั้งมันนี่
กินได้แล้วมันจะฉลาด
อืมยำลิ้นเจ้า
เอาน้ำไหมเดี๋ยวเราบริการมา
เราด่าเจ้าได้นะเราหลอกด่า
ยำลิ้นเจ้าของจะมาโคงแท้ซีดบริอุตตายาก
เจ้าคือเก่งเท่
เอาเป็นยามนี้จะพอเลย
คือฮาวา
มันจะมากินบ่
กินกิน
ลืมกับปุ้น
เดี๋ยวเย็นน้ำก่อน
กับปุ้นก็บอก
จะเสียวข้าวจะเผาบอลละติ
บ่เบ้ออยากกินป่าอยากกินอันนี้ยันอิ่มได้กินข้าวข้าวกินบ่ได้ก็ได้ได้ของกินมันบ่ได้คู่มือได้
กับปุ้นมาแล้วก็คือมาลายโด
ไผ่เซียวน้ำส้มน้ำอย่างเซียวน้ำโคกใครเอาน้ำส้มยกมือขึ้น
แล้วแต่คนเอาน้ำท่อม
สั่นก็จะกินน้ำส้วมนะ
น้ำท่อมไม่มีค่ะจกเงินมาค่ะเออคุณก็กินน้ำส้มเหรออ๋อมีสองนางเอกบอนี่
จ้า
ฉันเป็นนางเอก
นางเอกซ่องด้วยจ้านางเอกซ่องกะลี
สองใหญ่
มันคือเค็ม
เค็มจะเจียวตะกี้เบอเค็ม
เออนั่นแหละค่อยตักอืมคืออาจจะเปื่อยมันจะเอื้อยบ่น้ำตาล
เขาบอกเอาน้ำส้ม
น้ำตาลน้ำตาลนะเข้มบ่อืม
เขาใส่น้ำตาลจนโลนึงทำนี่มาให้
แรมจนบ่เปลืองไปนิดนึง
แต่ว่าเอ้ยป่าเผาลายที่เข้มไว้
คุณกินน้ำอารมณ์ไหม
เธอบอกกินไม่กิน
ไอดีโอ
บ่เอ่ออันโลหนึ่งเธอใช่อันนี้นะน้ำตาลขาวนะมันบ่ค่อยหวานคือน้ำตาล
แกะนะแม่ตัวตัวลง
น้ำตาลแดงน้ำตาลขาว
แกะนะแม่ตัวนี้นะ
ปลาตัวนี้
หมูสามโล
มันซึ่งซึ่งอะไร
ไข่หนึ่งแผงมายองเนสสาม
เข้าใจผิดเหรอ
ให้เราตุ๋ยไปด้วยพักในยประมาณ
ไม่จ้า
ห้าโลหก
ก็จะกินน้ำส้วมจ้า
โลนี่แหละ โอ้ยเป็นนางเอกเป็นอะไรไม่ง่ายกินนั่นย้ำนะไม่เป็นอะไรสมใจอยากอยู่บ่
ปลาตัวนี้กินกันไปแล้วซึ่งเฮ้ย
มันเป็นอะไร
จ้างไปมีงานที่บริไปจ้างมาเฮ็ดกิน
ก็ดีเลย
จ้า
เมื่อนี้เพื่อนอ่านงานแซ่บ
มีการมีงานที่บริจ้างมาเฮ็ดมากิน
บ่ได้หาจ้างพ่อแต่บ่
น่าต่ำกันลูก
ว่าแต่เครื่องมีก็มาเฮ็ดซ้ำกันนี่แหละบ่จ้างบ่จึกเนาะเฮ้ยเนาะใครว่า
กินอีกงานจีนาว
งานตรงงานแต่งใครอยากจ้างก็จ้าง
อุ้ยเจาะทำไมลาวไปหมด
โคตรละยำโคตรละยำ
คุณละอย่าง
คนยำมีทะเบียนเด้อจ้า
สิบ่ได้สิบ่ได้เฮ็ดป้ายติดไว้อยู่หน้าบ้านแล้ว
บ่ต้องเฮ็ดคนยำกับมีทะเบียนคือนักร้องอยู่
ยำขายยำขาย
เราเห็นให้กินก็หิวมากอยู่เลย
เอา
ไอ้เนี่ยกันนะอันนั้นของโปรแมนอำลาเจ้านำอย่างอุ้ยฉีกไปใหญ่
ชิดไม่ง่ายนะกะป่าป่านิ่นเข้าก็ได้บ่โตเฮ้ย
ก็ได้มีใหญ่เนาะกระโดดนั่นแต่ว่า
เยอะเขาเลยจุเพิ่นก็อยากเปิดโชว์กันอยู่ผู้นี้ก็เปิดไอ้ผู้นี้ก็เปิด
พี่จะมามาดูดขึ้นเทิงจากกันมันก็คงรู้
ซิปล่างแต่เพิ่นน่ะบ่ได้แต่
อีไปเสียคือมาดูดขึ้นเทิงกันก็ได้ว่ามันก็ดูดลงลุ่มมันก็ดูดขึ้นเทิง
เด็กลิ้นนะลูกเออบอก
แต่โจหาบีมันบ่อามโอ้ยเอ็นอาร์ต
บ่อยากให้มันแตกแต่ละมันกินโค
เนาะกำลัง
เอาชาวบ้านบ่กิน
กิน
บ้าเนื้อเบิดตัวนึงอะไรบ้างเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ล้มดีดีเนาะเออเออ
เก่งแต่ว่าทำไม
กินกินเข้าไปมันมีแห้งเต้นเต้นบางบานนะบักน้ำมันนี่
เต้นละกับผู้บ่าวน้อยนั่น
แต่ว่าน้องมีแห้ง
อย่ามาเว้าเด้อก็บ่เห็นหน้าผู้บ่าวน้อยนี่ตั้งแต่ปี2017พุ่นเด้อ
ต้องมาหา
เขาไปแล้วกันยังว่า
มันมีขายอยู่บ้านน้อยนะ
บักเล่นั่นดิเฮือนร้านค้านะ
เอามาคนอ้วน
บักอ้วนๆนั่นดิเฮือนเขามันก็กินข้าวแรกๆแล้วเออมันก็ออกไปอ่ะ
เออ
มันก็ยุ่มออกไป
เดี๋ยวจะสั่งเนาะ
เขาปฏิก็แซ่บ
มายองแนสจากตรงเลย
จ้ามายองเนส
เฮ้ยตั้งคะแนนบ่อยากยื้อ
ไข่หนึ่งแผง
หมูสามโล
หมูสามโล
เอาแบบจุกๆนะ
คือบ่ซื้อเป็นโตโลดนะมาแข่ง
มาขาว
ขาวเลยนั่นไปโลดโลด
หมูบ่เอามา
มาลองมาลองยำใส่เป็ดเบิ่งแล้ววันนี้เนาะมาลองยำใส่เป็ดเบิ่ง
อย่าว่าเป็ดมันแพงบ่เห็นบ่น้ำขายตัวหนึงทีละ500
ว้ายติดตับกิโล
พยายามอันนี้พยายามใส่ไก่
เอาดอกกระเจียวมาอยากกินบ่ได้บ่เว้ย
มันลงมาผิดแบบเย็นๆเนาะ
เดี๋ยวมันก็จะจับที่มันจะจับ
บ่ได้ใช้อยู่ในกล่องไผ่เฮ้ย
แกดีกว่าเอ้ย
เก่งใจมัน
ไอ้ผู้อันทับถูกเองแหละ
อันนี้ตัวนี้อยากสะลือสะลือแล้วกินกันไปเลย
บ่ปลานิ่นจะคือมันบอดอ่ะปลานิ่นน่ะมันเป็นเงามันมันเอาไว้
ปลามันยาว
โอ้ก็กินอะไรของกับกับไปก็เอาปลาให้แน่นั่นแหละ
เจ้าลอยเจ้าขายบ่
ที่แรก
ร้อยที่เราจ้า
ที่แรกค่อยว่าเพิ่นสิเอาปักดอกไปเน่า
แพงทำกันกับไก่
มันคือ
เอามาซื้อของบักตอนโลหกสิบบาท
มาส่งบ่
แต่ว่าสูตรจำปาเก่งนะ
ใหญ่บ้านน้ำ
แต่นกกระทามยังจุ่ง
เอาโลโลละร้อยบาท
ปลาเก่งนะ
ถึงบอกว่าไม่เคยตัวจะยากกับจำคำนี้
ถ้าเบิ่งปีหน้าเฮาจบออกไม่ล่ะ
ปากเองให้น้อง
เก่งธรรมศาสตร์เฮ้ย
น้องนี่
น้องเขาทำอยู่กับพูนบ้าน
มันเฮ็ดมือคอยจนซอยเบิด
ปีนี้จกน้องแล้วปีนี้ออกมาคิดว่า
บ่ป่าธรรมชาติยกหนองให้ป่าเข้ามาอยู่นะเพราะว่าหนองมันอยากถมนะ
ยก
เป็นข้างเป็นข้างให้น้ำน้ำเข้ามา
บ้านน้ำเพราะ
เออเพราะว่าเนาะเพราะว่าเข้าหน้าปลาเราคือมันเท่าเลี้ยวไปนี่พืชมันมีแต่น้ำมันได้ว่านมีแต่ป่าอยู่นี่ครับพืชครับมันหก
มันเป็นบึง
ลูกไปคือว่าป่าสลิดมากิน
ป่าสลิดมันได้
ปลาสลิดบ่มีปีนี้
กายในที่สอง
มันหกอีพอว่ามันหกมันก็เลยบ่มาก
ปาก
ปลาสลิดคือปลากระเดิด
แข็งคือปากกระเดิดนั่นตัวใหญ่ๆนะแต่พามือ
มันเคยได้กิน
ปลาสลิดบางบ่อน่ะ
บ้านเราก็มีเหรอ
บางบ่อ
เคยได้กินแต่ปลาสลิดเนี่ยเคยได้กินแต่ปลาแดกมัน
ปลาสลิดบางบ่อนั่นดี
บางบ่อก็ไม่มี
อืม
มีเป็นบางบ่อมีเป็นบางบ่อ
เขาเลี้ยง
บ่มีบ่บ่มี
อันนี้เฮาน่ะป่าธรรมชาติ
กินอิ่มๆได้จะได้ไปเดินแบบสาวอันแบก
ได้ปลาข้อโตซ้ำนี่
สาวยังเอ้ยสาวเดินแบบ
สาวเงินหิน
สาวหิน
เฮ้ยมึงบ่ไปแต่กวาดสาวเงินหิน
เออคอยได้ซื้อคอยได้ไปได้
เจ้าทำสมัคร
คอยเต็มบ่ละได้
สมมุติว่าเมเจียวไปเนาะอุ้มลูก
ปีนี้เป็นตะคือคืนเด้อปัจจัยวันจันทร์
อุ้มลูกขึ้นเวทีได้เลย
คอยสิไปได้ว่าไปเบิ่งคอยเด้อ
ประกวดยังไงเว้ย
ประกวดห้องเพลง
ประกวดห้องเพลงประกวดนางสาวเงินหินแล้วก็พรแล้วก็มวย
บ้านนาวานะก็ได้แต่คอยผู้เดียว
วง ดนตรีทุกครบสุด
นางห้องได้ไปที่
นักห้องก็มีอะไรนะ
กำลังสมัคร
อืม
ในห้องยังไรปะ
บักแต่คือบ่มาสมัครเนาะ
คือว่าเงินรางวัลน่ะหมื่นผู้ใดคือว่า
อืมหมื่นลงมา
อยู่บ้านน้ำกับมัสมัครนะเมืองเพชรบุรีมา
บักแต่มันคือบ่มาสมัครเนาะมันผู้เสียงดีเนาะ
ที่ใส่ชุดสีฟ้านะไพนะ
เอ้ยไปเที่ยวร้านข้าว
ดิดนะ
เออ
บักนิด
ที่แจกแอปอ่ะนะเด้ใส่ชุด
เสื้อนะ
นางเห็นแบบไปเห็ดตรงไหนเฮ้ย
เสื้อพี่
เอ้า
โดเด่นโดโดเด่นในงานนะ
งามเกือบสวย
เขาแต่งงานเขามาแต่งปีหา
คือฟังไทยนะเนาะสามสีสันนะ
สามพี่ซันนั่นนี่มันม่วนเลย
กำลังวันมือ
คือว่าในหมื่นนี่แหละว่าลงมา
กับนาน้องคนถึงไปสมัครหลาย
ม่วนเฮ้ยมันไม่ใช่หมื่นหมื่นบ่
หมื่นลงมาแล้ว
เนาะก็
สี่พันหกพันหนึ่งรางวัลที่สี่นะพันเดียว
หาไปได้มือนั่นห้วย
คอยยันได้อยู่
ตอนนี้สมมติว่า
ยานได้
คอยยันคอยได้อยู่รางวัลที่หนึ่ง
เราอันได้นักร้องเสียงดีมาจังหวัดเราสิอันให้มาร้องลงอันช่องเราเลยประจักษ์แต่ว่าได้ได้มาแล้วก็ให้มาอัน
คล้ายๆว่าสิปั่นต่อ
เออปั่นต่อเลยลงอันช่องเราเลยดีเฮ้ยคือแต่ก็ยังบ่ฮู้เฮาก็บ่ได้พูดน้ำลาว
ค่ายแล้ว
อืมเขาค่ายลาว
เราเปิดค่าย
อืม
เอากับไปเปิดค่าย
เปิดค่าย
แข่งค่ายค่ายมวย
มวยกับมีเด้ล่ะ
เบิ่งหัว
เขาขายเพลงเขาขายมวย
โอ้ยพูดพูดเลย
มวยก็มีได้จ้ะ
มวยกับมันโพดได้เฮ้ยมวยกับมันจากที่น้ำหนักอะไรแก้วจุดเบิดนะ ว่าเอาเด้อ
อยู่มวย
ต้องสลิปก็ได้แกออก
แต่ว่าน้ำหนักว่าพอดีไปให้ไปโกนมอยอีกแหละโกนมอยออกผัดซีดผัดพอดีน้ำหนักอะเฮ้ยไปว่าเด้อ
หน้าไกหลี่อะไร
ไอ้สิไอ้จิตตุยท่าแก้มแดงไปก้อมมวยในเขา
มอยกับสีมันมีน้ำหนักย้อน
มึงก็ชกมวยไป
เนาะ
เออ
มวยปั้ม
ได้สีแดงตัวกูให้นั่น
มวยปั้มได้อยู่ฮะนะกันมวยปั้มนี่
อันบากูโกยกับมวยไทยแล้ว
มึงกับวงในอย่างเดียว
มราตุยกับคนไทยแล้ว
วงนอกก็ไว้วงในฉันพร้อมค่ะ
ดีมวยแบบกับผัดโชกตัวผัดโชกอย่างเดียว
อันนั้นแล้วกับวงในมึงกับวงในอย่างเดียว
จัดตัดตัวใน
ฉันวงนอกมึงแค่เขามึงไว้ได้ถึงปีเขาได้
สมมติว่าทรงเมเตียวมาลาครับเตียวตุยเขาประกวดเนาะ
โอ้ยคอยได้รถเงินหมื่นนะเงินหมื่นในงานตกมาผู้ข่อยพี่
ทั้งคู่แล้วก็รอบจับมือ
จ้างดูไม่เตียวมาลาบ่ได้
รอบสุดท้ายแล้วก็จับมือกัน ยันกันลงเวที
ผมแม่นเขาจ้างอยู่ออกมาแต่งงานมาจ้าง
เน่งอยู่
จ้างให้ละอันจ้างให้ออกงานบ่
เอาบัตรลมเราลง
จ้างออกมาแต่งงาน
ฉันงานตอนไหน
อาสมัครนะตอนไหนเอ้ย
สมัครปีที่บอก
นี่เขาสมัครไว้เนี่ยเฮ้ย
แมนบ่พี่
แล้วบ้านเฮา
ค่าดอก
ค่าดอกมันจะมักเตะบาทคือได้เงินอ่ะ
หลายคนหน่อย
ว่าบริการให้เขามาสมัครของแจกแจกกัน
ถ้าเตะบ้านบอกคนสิส่งงานไป
เขาเตะให้ไปเขา
แล้วที่
ปีในทีมกระเทยเตะมันปักจองห้าปากกล้าข่าวแล้วอายเขา
จับเขาบ่
รอบรอบบอลนั้นเขาคุณจะฟองเมื่อ
บ่เคยตีตีน้ำลังดูอีกให้กับพัน
ทีมทีมกระเทยบ่ทีมกระเทยเลยเนาะ
ห้าเมื่อกูไปฮับกู
ทีมกระเทยกับไปสลาเนาะเนาะ
ย่านตะวะใช่เนาะตูเตเขาก็บึมบ้านบึมบ้านมากว่ามันคือเตแต่บ้านนอกเขาก็ลงกันได้
แห้งเลยเนาะ
ไปเตอยู่บ้านนาดูจุดกูจนกับตายล้มจับ
ดูแผล
เด็ดๆเขาสู้
เขียนโมกำลังออกเลย
เฮ้ยตอนช่วงเขาลงที่บ้านที่ใต้นะบ้านเนี่ยบอก
พัดหายปูอัน
ใต้อะไรเนี่ย
เห็นบ่ไอ้ติ๊บ
ได้
พัดหายปูตัดผมบอกไปพัดห้ามกูดบ่
ฮะ
ตัดผมบอกหรือบ่แต่ตอนนั้นตอนนั้น
ทำงานยังกันเกิด
ในโบสถ์นะแค่นี้เอ็นยังเอ้ยในโบสถ์ในโบสถ์เทนวนนี่ดี
อืม
มันคือ
ตะกี้อยู่ใส่เฮา
เจ้าแซ่ตาเข้ามาหาเราแล้ว
ก็ยังได้ไปไปเที่ยวบ้านอยู่บ้านยังพวก
เมื่อแบ่งเขาแล้วมั้ง
บ้านยังอยู่โบสถ์อยู่ยังแม่โบสถ์ในคิดแม่
บ่
บ้านก็กับบ้านกับไป ทางจะต้องห้องนี่เด้
น้องก้อนนะได้ไปเธอเดียว ไปตีบ้านแบงนะเยอะทราบว่าจะกู้มือบอกว่าไปนะครับ
มามามา
สุขใจนะเด้อมันหลายเด้อ
จำเต็ม
บ่ได้เบิดเด้อไปตามผมบักใหญ่นึง
เออคือได้ว่าสิบ่เบิดนะ
มันเก็บผักวันใส่อีกก็ได้เนี่ยยังยังหลาย
นี่กับพยานนะเขายังไปกินลำอยู่
มันในน้ำยำซะน่ะ
อันว่าตีนจูบนี่บ่ลุกกับว่าบุญว่ามื้อนี้นะ
เจ้าเสี่ยวปานนันบ่
เขากินบ่ได้ไปใส่เขากินนางนอนอยู่นี่
คันหูกันสิเอิ้นผู้นี้แล้วมายกตัวนั้นน่ะเนอนลืมแล้วแห้งหลาย
ไอ้ยดอกแต่มันบ่ฮ้อบ่ฮ้อ
เราก็แบกใส่บ้านแล้วก็ย่างแต่ละ
โอ้ยก็เห็นคือเตาหมักกับเตาข้านี่ป่งใช้ล่างก็แล้วก็คาดไปโลด
สั่งมาแต่บ้านใดครับว่า
สั่งมันดับสองใส่คนบนตะกุนบ่ได้หาลงมาเนี่ย
รปั๊มน้ำมันอันนี้พอเดียว
รถเขา
แล้วรู้มาส่งหอแน่นค่ะ
ปั๊มน้ำมันอันนี้นะปักทองนะมีห้านเดียวนะเขาเห็นขาย
เดี๋ยวไปขายกระทามกันราคากับบ่อยู่เก้า
ไปอยู่เก่า
ไปเดี๋ยวเปิดหาไปมือ
เจ้าชื่อเท่าไรสัตว์เท่าไรเจ้าชื่อ
น่าจะหมื่นแล้วนะเนี่ย
หมื่นสองแปดพันแล้วแต่
อืมหมื่นสองไปตามทางหมื่นหมื่นสี่
ของสลอยเท่าไหร่
น้องจะรอไปเจ็ดพันปลายบอก
ซื้อคนละปี
เฮ้ยกับปีเดียวกันนั่นแหละอีกทามนั่นอีกไปทามอีกอยากได้เลยอีกไปทามแหละไปนั่นน่ะ
ปีละ
ปีร้อยซื้อนั่น
อ๋อ
อืมใบร้อยไปซื้อพอนะ
เตาลอยนะแปดพันปลายมันบ่
อีกไปทามว่าหมื่นปลาย
ของเฮานี่ก็หมื่นหาที่เขาเอิ้น
จังว่าโอ้
แพงคือไม่มาเราไปเอาน้ำเบิร์ด
เขาส่ง
หาใหม่ไปเลย
เขาเอาลงอยู่หัน
ให้ที่เติมน้ำบอกเด้อทุกคน
แท็กซี่เป๊ปซี่
แต่แต่
บอกเป๊ปซี่เองเดี๋ยวมันส่งไปให้
น้ำกับหกสิบพัน
ก่อนที่มันถึงมันแจ๊กพอมันขายดีมันนั่นเลยค่ะทีนี้เนาะเฮาอย่าปลูกไว้ตามเงินทันได้ป้าดเกี่ยงนอหนึงคือเสียงตามหมอบ่จัง
เขาปลูกแถวใดแถวหนึ่งนะบ่เนี่ย
แต่มันบางเนาะเนาะ
ใครจะเอา
มันบางเนาะ
ใต้
เพื่อบ่
ปักซีบปักทอง
น้ำของต้นคอนที่ประดอนดือน้
อย่าคืออันนั้นอย่าคืออ้อในดอนนะเนาะเพราะมันบางนะ
ยังออก
ต้นอ้อ
ต้นหญ้าผู้บางๆกันเด้
หญ้าอ้อยนะ
ผู้เขาแกงกินนอมันนะ
หญ้าอ้อยหนูนะ
อืมใช่
ำนั่นเลยเป็นออก
คนกินจนเอื้อม
นั่งเฮ้ยเปิดไหม.
แกะเสือ
โอ้ย
แกะเสือ
ถ้าสมมุติว่าปลูกแล้วก็กินหนอมันเนาะชาวบ้านคือสิหวานขนาด
อืม
หนอมันนั่นคือสิหวาน
เขาเจ้าก็ตัดขายในยามผลนะเนาะเฮ้ย
ขาย
แถวลงปักเซน่ะ
นอนยังไงนี่
จะไปเที่ยวอยู่เจ้าปะ
เขาก็ขาย
เดี๋ยวเราไปเที่ยวอีกแล้วเฮ้ย
แต่ว่าวันธรรมศาสตร์มันบ่ได้เอื้อมันกินคุณเลยเจ้าต่อน้ำเจ้าเช้าน้ำหยังเอาลินน้ำมันนี่
จะมีบ่กินแซ่
ข่อยบ่เอาผักอันหอมเมนไรเด้อ
คุณกดน้ำเปล่าให้เราเลย
เอาผักหอมเพิ่นบ่มาผักหอมบ่
บ่เพิ่นบ่มา
ไผ่เพิ่นมามากผักหอมอันนี้นะ
แจ่วน่ะใส่ได้อยู่
นางสาว
เพิ่นสิล้างบ่
นางสาว
เจ้าของเฮ็ด
เฮือนหินเด้อเฮ้ย
บ่เฮ็ดหวาเจ้าเฮ็ดให้กินหวาผักเจ้าของเฮ็ดนำบ่ใส่
นางสาวเฮือนหินเด้อ
นางสาวแบ่งหิน
เออนางสาวแบกหินเจ้าน่ะ
คนได้อันดับหนึ่งนี่สิบ่มานับเงินหมื่นจอดๆบ่เนาะลงเตอนินมาน่ะน้อย
อืม
ใส่เสือตะข่ายตัวนั้นเป็นตาได้อยู่ไหน
มีใครกดน้ำได้เขากำลังสิว่า
แล้วก็ใส่ผ้าสโลง
โอ้ย กันเจ้าได้อันตำแหน่งนั่นทุกคนกับบ่ได้อันให้เจ้าย่างมาเด้อทุกคนสิเอาโลล่อไปยู่เฮ่มา
ผ้าสลงกับผู้โพสต์ซื้อมาให้น่ะเนาะซีมันจังน่ะเนาะ
อืมที่บันเย็น
อีกแล้วบ่
ขึ้นเวทีแต่ก็ถอดวิกถิ่มลงมา
มันเป็นตำนานบ่เฮ้ย
วางแผนไว้แล้ว
มันเป็นตำนาน
แล้วก็อิหยัง
ให้บ่ได้รางวัลมันก็วีนบัดนี้เป็นหยังก็คือบ่ได้
คันบ่ได้รางวัลแล้วผมปลอมกับแกงพาดลงคลอง
เพื่อนแม่เซียวมาลากกับอุ้มลูกขึ้นไป ไปซาผมให้ลูกอยู่เทิงบนเวทีนะ
ความสามารถพิเศษบ่เฮ้ย
อืม
อุ้มขึ้น
ตาบาย
อุ้มขึ้นไปปะว่าลูก
ความสามารถเด้มีความสามารถ
อุ้มขึ้นไปปะลูกมันมีแต่หัวบ่มีให้
ลูกก็เลี้ยงง่าย
บ่มีหาย
ๆอ้าวถ้าไม่เซียวไม่เซียวตัวไปสมัครได้อีหลีเนาะ
เอ้าก็สมัครก็สิไปสมัครอยู่
เขาบ่ได้เลือกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็สิไปอาลีเฮ้ย
สาวหนึ่งสาวสองไปโลด
ก็เต็ม
ใครจะเป็นคนแต่งหน้าให้เรา
แต่บ่เห็นบ่สร้างแต่งหน้า
นักแต่งเอง
สีหมอท่า
ก็ต้องแต่งหน้าเด่นๆ แล้วเนาะขึ้นเวที
เจซีนี่แหละ
บ่เด้งก็บ่เด้งต้องข่อยก็ต้องได้รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วข่อยไปนะ
แต่แง่เถาอยู่ยังว่าแง่เถาแต่ง
อิ่มเด้อิ่มเด้บัดนี้เลย
บ่ยากนะผู้แต่งหน้านะ
ไงหัวร้อย
อิ่มอยู่บ่คนป่วยอิ่มมันจะยาก
คนผู้บ่ป่วยนี่มันสิกว่าผู้ป่วยแล้วความเมื่อยนั่นนะว่า
ก็เดี๋ยวทำมึงเห็นคือ
คนป่วยยังว่ามันบ่ได้เมื่อยมันเต้นกับโลกก็ลาไปทางนั้นทางนี้ อันคนผู้บ่ป่วยนี่มันอยากจะนอน
แน่นท้อง
กินหลายเลยได้มันเนาะ
นั่นก็พักเมยพักเมยคือว่าก็กินเก่าเด้อบ่ได้อิ่มเด้อ
เฮ็ดปั่นเก็บ
แต่เมื่อกินแต่มันกุ้งมื้อกากินนิดหน่อยแล้วมันอืดแล้วก็ปกไว้ขึ้นมากินใหม่อะ
อืมเธอกินข้าวก่อน
อันนี้ก็เอิ้นอากินแล้วคนบ่กินน้ำ
เขาว่าน่ะเบิดสองจานหมก
เราบ่ได้กินไล่ไปได้ตัวก่อนค่ะ
สามนาทีเอาบ่
กินแทนเขา
เขาว่าแล้วว่ากูบ่กินข้าวมื้อนี้กูกินสองจานแล้วเลยแล้ว
ว่ามือนี้เขาก็ยังแต่
นานๆกินที่จะแท้ไม่ชี้มากผมเขาเฮ็ดฉันกินนะเว้ย
ไปพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนี้แล้วกันเนาะจากติดตามที่หน้าจากทีมงาน
สบายดี
จ้าสบายดีเด้อบ่สุขผู้สุขคน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ